เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะคุณผู้ชมคะเข้ามาในช่วงนี้นะคะเราจะไปตรวจสอบกันอีกมุมมองหนึ่งนะคะต่อสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับอาจารย์คมสันต์ โพธิ์คงค่ะอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะตอนนี้อาจารย์คมสันอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ สวัสดีค่ะท่านอาจารย์คะ ค่ะเดี๋ยวให้ทีมงานต่อสายอาจารย์อีกสักครั้งหนึ่งนะคะเพื่อที่จะมาพูดคุยถึงกรณีล่าสุดค่ะที่มีข่าวออกมาว่าวันนี้ที่ประชุมลับนะคะก็เป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะที่พิจารณาก็มีมติในการ ร่างพระราชกฤษฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษนะคะให้กับพันตำรวจโททักษิณรวมไปถึงนักโทษเนื่องในวโรกาสครบรอบ 84 พรรษาในปีนี้ค่ะตอนนี้อาจารย์คมสันอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะวันนี้ค่ะในเรื่องของพระราชกฤษฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษเพื่อที่จะช่วยเหลือพันตำรวจโททักษิณนั้นวันนี้อาจารย์ได้ทราบข่าวแล้วใช่ไหมคะที่มีการประชุมวาระลับของทางคณะรัฐมนตรีให้ผ่านร่างพรดอภัยโทษนี้ละค่ะ
พอได้ข่าวอยู่ครับแต่ยังไม่ทราบเนื้อหาว่าเนื้อหาเป็นอย่างไรยังไม่รู้ว่าแก้มาตราไหนนะครับ
ค่ะ
แต่สันนิษฐานว่าคงจะไปแก้มาตรา4นะฮะมาตรา 4ของพระราชกฤษฎีกาปี53เลยนะฮะให้ไปคุมถึงกรณีนี้เข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
และในเรื่องของแง่มุมการช่วยเหลือพันตำรวจโททักษิณอาจารย์มองว่ามีแง่มุมเพื่อที่จะพิจารณาทางกฎหมายได้ยังไงคะ กับพรด
คือ
พระราชทานอภัยโทษเนี่ยค่ะ
ครับคือโดยหลักการเนี่ย นะฮะมันมีสองประเด็น นะฮะประเด็นที่หนึ่งก็คือเรื่องของการที่เป็นผู้รับพระราชทานอภัยโทษตามพระราชกฤษฎีกาเนี่ยต้องอยู่ในการควบคุมของทางราชการหรือเปล่า
ค่ะ
นะหรือถูกคุมขังหรือถูกกักขังอยู่โดยคำสั่งของศาลหรือเปล่า
ค่ะ
นะซึ่งหลักการนี้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปดูนะฮะในพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็จะพบว่าหลักการนี้มันยืนมาตั้งแต่ปี 2478 นะฮะแล้วพระราชกฤษฎีกาที่ออกมาเรื่องพระราชทานอภัยโทษทั้งหลายเนี่ยก็วางหลักการลักษณะเช่นนี้มาจนถึงปี 53 นะฮะถ้าเกิดจะแก้ไขให้คนที่ไม่ได้อยู่ในการควบคุมของทางราชการได้รับพระราชทานอภัยโทษด้วย
ค่ะ
ผมก็คิดว่าในหลักการตรงนี้มันก็เป็นการฟังหลักการใหม่ นะฮะ
ค่ะ
โดยกรมตรงนี้ซึ่งหมายความว่าเกณฑ์นี้เนี่ยมันกลายเป็นเกณฑ์ที่ มีลักษณะเพื่อเอื้อประโยชน์เพียงคนบางคนเท่านั้นเอง
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งหมายความว่าถ้ามีรายอื่นเนี่ยนะครับที่ขอพระราชทานอภัยโทษในกรณีนี้เนี่ย นะครับเช่นเดียวกับคุณทักษิณคือยังไม่เคยต้องโทษเลยหรือไม่ถูกควบคุมเลยทางราชการแล้วเนี่ยโดยหลักการต้องให้เหมือนกันหมดทุกรายนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเกิดเลือกปฏิบัติผมว่าเป็นความรับผิดชอบของคณะรัฐมนตรีหรือผู้ที่ดำเนินการเรื่องเหล่านี้จะต้องจัดการ
อืม
ในเรื่องเหล่านี้ให้เป็นไปโดยเกณฑ์ปกติ นะครับ
ค่ะ
ส่วนกรณีของการที่มีการพูดถึงเรื่อง คุณสมบัติของผู้รับการอภัยโทษที่ก็จะมีการแก้ไขในเรื่องเหล่านี้นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ให้เป็นผู้มีอายุ6 ปีขึ้นไปมีโทษจำคุกไม่เกิน3 ปีเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าก็เป็นหลักเกณฑ์ที่ จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของอายุ60 ปีเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
นะครับที่ไม่ใช่เรื่องใหม่ตามที่มีการแถลงออกมา
อืม ค่ะแล้วคดีอื่นๆที่ยังคงค้างอยู่ล่ะคะอาจารย์
คดีอื่นที่ค้างอยู่ก็ยังดำเนินต่อไปสิครับเพราะว่าการพระราชทานอภัยโทษมันต้องได้รับโทษแล้วฮะ
อืม ค่ะ
ไม่งั้นจะไม่เรียกชื่อว่าพระราชทานอภัยโทษแต่ว่ามีโทษแล้วจึงได้รับพระราชทานอภัย เพราะฉะนั้นคดีอื่นก็ยังต้องดำเนินการต่อไป
อืม อ๋อยังต้อง
นะนอกจากว่าทางนี้เขาจะไปนิรโทษกรรมอะไรเกิดขึ้นอันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งไม่ใช่เรื่องของพระราชทานอภัยโทษ
อ๋อคนละส่วนกันแต่ยังไงก็ต้องได้รับโทษอยู่แล้วนะคะ
คนละส่วนกันครับ
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
และในเรื่องของการที่จะต้องถูกคุมขังในเรื่องของระยะเวลาต่างๆล่ะคะ ที่ถ้าสมมุติว่าหากพันตำรวจโททักษิณได้กลับเข้ามาแล้วได้รับโทษคุมขังเพียงแค่วันสองวันตามพระราชกฤษฎีกาที่ให้อภัยโทษนั้นตรงนี้ในแง่มุมของกฎหมายเป็นยังไงคะอาจารย์
ก็เป็นวิธีการที่เขาคงจะทำอะฮะ
อืม
ก็เป็นวิธีการที่เขาคงจะทำเพื่อให้เข้าเงื่อนไขหลักเกณฑ์
ค่ะ
นะฮะเพื่อจะได้ไม่ต้องตอบคำถามว่าในกรณีของการแก้ไขมาตรา 4นั้นไปแก้กรณีของคนที่ไม่มีตัวตนอยู่ในการควบคุมของทางราชการหรือเปล่า
อืม
ถ้าเป็นหลักการอย่างที่คุณว่าเนี่ยก็หมายความว่าเขาไม่แก้มาตรา 4แต่เอาเข้ามา ประมาณวันสองวันเพื่อให้เข้าเงื่อนไขเนี่ยผมคิดว่ากรณีอย่างนี้ก็เขาสามารถที่จะเข้าเกณฑ์ได้นะฮะเพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องความไม่เหมาะสมนะฮะของการที่ดำเนินการในเรื่องเหล่านี้ครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะถ้าพูดถึงความไม่เหมาะสมนี่แน่นอนค่ะว่าไม่เหมาะสมนะคะค่ะแล้ว
ครับครับ
ค่ะอาจารย์คะแล้วมันจะเป็นไปได้ไหมคะว่าจะถ้าสมมติว่าได้รับอภัยโทษแล้วหลังจากนั้นจะมีการออกมาตรการอื่นเพื่อที่จะช่วยเหลือพันตำรวจโททักษิณเพิ่มเติมหลังจากที่ได้กลับมาประเทศไทยแล้วนะคะ
ผมเชื่อว่าคงจะมีแหละครับ
อืม
คงจะมีการนิรโทษกรรมเรื่องอื่นๆหรือมีการดำเนินการอย่างเช่นเรื่องของการแก้ไขบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญด้วยอะไรต่ออะไรเป็นขั้นตอนต่อไป
ค่ะ
แต่นี้ผมมีข้อสังเกตนิดนึงครับสำหรับกรณีนี้เนี่ย
ค่ะ
ในเรื่องของการเสนอพระราชทานอภัยโทษกรณีนี้ผมว่าเป็นความรับผิดชอบของคณะรัฐมนตรี
อืมค่ะ
เพราะว่า บรรดานักโทษเด็ดขาดทั้งหลายที่อยู่ในเรือนจำเนี่ย เขากว่าที่เขาจะได้รับการพระราชทานอภัยโทษเนี่ยเขาต้องไต่ชั้น นะก็ต้องไต่ชั้นนะโดยเฉพาะยิ่งกรณีที่โทษค่อนข้างนานเนี่ยก็ต้องไต่ชั้นถึง
อืม
3 ถึง 4 ชั้นถึงจะสามารถที่จะขอลดเป็นขั้นเป็นขั้นได้นะฮะและการที่จะลดโทษนั้นเนี่ยก็ลดในแบบที่ ไม่ได้แบบ เต็มที่ 100% นะฮะแต่ให้1 ใน 7 มั่ง 1 ใน 6 มั่งสำหรับกรณีโทษบางประการนะครับ
อืม
กรณีนี้เนี่ยต้องถือว่าค่อนข้างเป็นกรณีพิเศษถ้าเป็นเรื่องของคุณทักษิณก็ถือว่ามีเจตนาที่จะช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่นะครับก็คงจะขัดต่อหลักความเสมอภาค
ค่ะ
กับนักโทษรายอื่นที่ต้องคดีลักษณะเช่นเดียวกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีคนที่มีลักษณะของคดีทุจริตคอร์รัปชันหรืออะไรนะฮะก็ต้องมาพิจารณาเงื่อนไขเหล่านี้ให้หมดทุกกรณีนะครับ
อ๋อ ค่ะก็ดูเป็น
มิฉะนั้นเนี่ยครม.เองก็จะ เข้าเงื่อนไขของการเอื้อประโยชน์คนบางกลุ่มเท่านั้นแล้วก็นำไปสู่เรื่องของประเด็นการนำไปสู่
อืม
วิธีการของการถอดถอนหรือการรับผิดชอบในทางกฎหมายอย่างอื่นได้ครับไม่ได้หมายว่าเรามีอำนาจและจะออกอะไรต่ออะไรก็ได้
ค่ะ อ่า
แต่ก็หมายความว่าอาจจะต้องมีความรับผิดชอบในการกระทำที่เกิดขึ้นด้วยเพราะรัฐธรรมนูญเองก็วางหลักความรับผิดชอบร่วมกันไว้ใครลงมติไว้แล้วไม่คัดค้านและมีคนฟ้องในเรื่องของเจตนาที่ทำนั้นเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายก็ต้องรับผิดชอบร่วมกันทั้งครม.ครับ
ค่ะ ดังนั้นก็ดูแบบนี้แล้วผลออกมาแบบนี้แล้วเราก็เห็นได้ว่าอาจจะเห็นเจตนาของคณะรัฐมนตรีครั้งนี้ก็ได้เพราะว่าเป็นวาระลับในการที่จะพิจารณาพรบแล้วก็บรรจุในพรดอภัยโทษอยู่ในวาระดังกล่าวนี้อาจารย์มองยังไงฮะ
ใช่
ในเจตนา
ผมก็เห็นลักษณะเช่นนั้นแหละครับเห็นลักษณะเช่นนั้นเหมือนกัน
อืม นะ
ครับก็ต้องไปสะท้อนเพราะว่าอยู่ดีไม่มีเหตุแล้วที่ต้องมาออกพระราชกิจการอภัยโทษในลักษณะเช่นนี้ ก็เป็นไปเพื่อบุคคลเพียงคนเดียวเพราะฉะนั้นก็ต้องรับผิดชอบในแง่การกระทำในการเอื้อประโยชน์คนบางกลุ่ม
อืม
ซึ่งเป็นการใช้อำนาจแต่จะถูกตั้งคำถามนะฮะ
ค่ะ อืม
ในเชิงของความเหมาะสมในเชิงของ เรื่องของการใช้อำนาจลักษณะเช่นนี้ได้แล้วก็ข้อสำคัญในเชิงจริยธรรมและคุณธรรมก็เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมที่จะออกพระราชกิจการในลักษณะเช่นนี้นะครับ
ค่ะถ้าเป็นอย่างนี้แล้วแน่นอนล่ะค่ะอาจารย์คะ ในอนาคตถ้าเกิดว่ามีกลุ่มคนที่เห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยตรงนี้บ้านเมืองต้องวุ่นวายแน่นอนใช่ไหมคะ
มันจะกลายเป็นเรื่องที่ถูกหยิบยกเป็นบรรทัดฐานนะฮะในอนาคตถ้าเกิดไม่มีการอภัยโทษให้คนกลุ่มอื่นที่โดนคดีลักษณะเช่นนี้
อืม ค่ะ
นะฮะเรื่องนั้นก็จะถูกหยิบยกในเชิงมาตรฐานนะ
ค่ะ
ของคณะรัฐมนตรีในเชิงมาตรฐานของรัฐเองในการดำเนินการ นะในเมื่อทำอย่างนี้แล้วเนี่ยเมื่อมีรายนี้เป็นตัวมาตรฐานไปแล้วเนี่ยในครั้งนี้เนี่ยรายอื่นในอนาคตก็จะถูกยกเว้นหลักการตามกฎหมายได้ทุกกรณีหมด ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ว่าไปแล้วมันก็ทำลายหลักการตามกฎหมายค่อนข้างเยอะแล้วครับ
อืม ค่ะ อีกนิดหนึ่งค่ะอาจารย์คะแล้วพรบล้างมลทินที่ยังคงค้างอยู่ที่สภาล่ะคะที่ทางพรรคภูมิใจเสนอเนี่ยนะคะจะครอบคลุมถึงคดีความที่ยังค้างอยู่อีกหลายๆคดีด้วยหรือเปล่าคะ
ครับ อ๋อยังครับแค่ล้างมลทินเฉพาะในเรื่องของสิ่งที่เกิดไปแล้วแหละครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับเพราะงั้นต้องมีนิรโทษกรรมฮะ
อืมค่ะยังไงก็คนละส่วนกันอยู่แล้วใช่ไหมคะอาจารย์คะ
นะครับนิรโทษกรรม คนละส่วนครับครับ
ค่ะ
ครับ
ท้ายนี้อาจารย์มีมุมมองในแง่กฎหมายยังไงให้ตั้งข้อสังเกตในสถานการณ์หลังจากนี้ไหมคะ
ผมว่าเขาก็ใช้อำนาจเต็มที่อะฮะคือเขาไม่ได้คำนึงถึงหลักการตามกฎหมายแล้วฮะเราถึงในเรื่องของการที่จะใช้กฎหมายอย่างไรก็ได้เพื่อให้ประโยชน์ตกไปที่ตัวบุคคล
อืม
ผมคิดว่าการใช้กฎหมายนี้มันไม่สอดคล้องกับหลักความเสมอภาคนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่เป็นตามหลักนิติธรรมซึ่งมองในเรื่องของคนกระทำความผิดต้องได้รับโทษตามกฎหมายนะความจริงแล้วคือน่าจะกลับมาต้องคดีแต่ไม่ใช่ใช้วิธีของการยกเว้นความผิดที่ตัวทำอย่างนี้
อืม อืม
นะครับหรือยกเว้นโทษที่ตัวทำอย่างนี้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยก็ผมคิดว่าก็เป็นปัญหาสำคัญของคุณทักษิณเอง อย่างไรก็ตามเนี่ยการกลับมาตรงนี้เนี่ยสุดท้ายก็ต้อง step ต่อไปที่ต้องไปแก้รัฐธรรมนูญเพราะไม่ติดปัญหาเรื่องของคุณสมบัติ5 ปี ของการที่ถูกต้องคำพิพากษาและจำคุกนะฮะและพ้นคำพิพากษาไม่ถึง5
อืมค่ะ
ปีก็ไม่สามารถที่จะทางการเมืองได้ แต่คุณทักษิณอาจจะรอก็ได้ครับหรือไม่แก้ไขบทบัญญัติมาตรานี้ก็ได้
ค่ะ
งั้นถ้ามองในขณะนี้ผมคิดว่าหลักการทางกฎหมายถูกทำลายหมดนะครับแต่การที่ออกเรื่องของอภัยโทษเขาต้องทำอีกหลายขั้นตอนนะครับเพื่อกลับมามีอำนาจต่อครับ
อืม ค่ะ ค่ะแต่อย่างนี้ถือว่าทางสบายแล้วใช่ไหมคะถ้าจะหากว่าพันตำรวจโททักษิณจะเดินทางกลับมาประเทศไทย
ทั้งหรอกครับเพราะว่าจริงๆพระราชการเนี่ยก็อาจจะต้องทูลเกล้าไปนะฮะก็ไงหมายความว่าก็ต้องผ่านหลายชั้นนะฮะ
อืม ค่ะ
แต่ต้องผ่านทางสำนักเลขาขององคมนตรี ถึงจะดูแลอะไรมาได้
ค่ะ
ครับ ซึ่งหมายความว่า
เอา ค่ะ
กระบวนการนี้ก็ยังไม่ได้จบทีเดียวหรอกครับแต่ในการแสดงเจตนาของครม.นะฮะว่าจะทำอะไรก็นั่นเอง
อืม ค่ะเอาละ
ต้องรอตอนมีพระราชทานมาครับ
ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะขอบคุณอาจารย์มากนะคะ
ครับครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
อาจารย์คมสันโพคงค่ะเป็นอาจารย์นะคะประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะก็มาได้ไขข้อข้องใจในแง่มุมของกฎหมายนะคะที่วันนี้ก็ได้มีการร่างผ่านร่างนะคะในพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษนะคะก็ต้องติดตามกันต่อไปละค่ะว่า
ครับสวัสดีครับ
ร่างพรดฉบับนี้นั้นจะเอื้อประโยชน์เพื่อคนใดคนหนึ่งตามที่หลายคนตั้งข้อสังเกตหรือไม่อย่างไร เดี๋ยวช่วงหน้าเรายังคงเกาะติดแล้วก็ติดตามในประเด็นน้ำท่วมกันต่อนะคะแต่ช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่ก่อนค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก